แตกอ่ะ อันนี้คือวิธีการต้มอึ่ง
ฝีมือใคร
ฝีมือบัง
ฟัง
หนูเป็นคนดูเฉยๆหนูเป็นคนเขาเรียกไงควบคุม
ควบคุม
หนูไม่ได้ต้ม
บางบางออนทำอะไร
ใส่เครื่อง
ใส่เครื่อง
เขา
แล้ว
เขาปรุงเขาปรุงโอ้ยสร้อยปลาปลาอีกแล้วเหรอแล้ววันนี้เราไม่กินปลา วันนี้เรากินอึ่ง
โอ้ยดูหน้าคนกินอึ่ง
ดูหน้าคนกินอึ่ง
หน้าตาออกจะน่ารักอย่างเงี้ย
หน้าตาน่ารักแบบนี้กินทุกอย่าง
กินทุกอย่างไหนดูอึ่งดิ ดูอึ่งดิ ดูอึ่งดิดูดิดู
ดูอึ่งกับคนนะคะ ดูอึ่งกับคนต้มนะคะ
เออ
ดูตัวนี้สิเนี่ยมันหงายขึ้นปังงางเลยเนี่ย
คือเขาเรียกอะไรคาซีปางงางใช่ไหม
ใช่เนี่ยเห็นไหม
โอ้
ตัวนี้ยิ่งน่ากินเลยอะเนี่ยเห็นไหมไข่เต็มท้องเลยเนี่ย
น่าจะไข่เต็มท้อง
อืม
เคยกินไหมเนี่ย
ไม่เคย แต่ก็จะกิน
เพชร เพชรบูรณ์ไม่มี ไม่ไม่กล้ากิน
มีแต่ไม่กล้ากิน แต่วันนี้จะกินให้ดู
อืมแล้วมันชิมรสชาติฝีมือใครคนอุบลนี่หว่าบางอ่อน
ฝีมือคนอุบล
คนอุบล
คนเพชรบูรณ์จะเป็นคนกิน
คนกิน
คนสีคนคนศรีสะเกษเป็นคนไทย
ค่ะ อืม ไม่กล้ากิน
ก็ลองดูดิ
ยืย
มันจะติดใจ
ดูดูขาชี้ปางงางดิ
เออ มันน่ารักดีนะ ดูหน้ามันสั้นๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูหน้ามันดิ
ไหนดูหน้า
หน้ามันสั้นมากเลย
เออเออ
พี่ปีหน้ามันสั้นๆเนาะแม่งแมงวันเต็มห้องเลยห้องปลาเนี่ย จอปอโอ้โหใครไปตลาดนัดว่าฝากซื้อข้าวเหนียว
หืม
มีเมนูต้มงูสิงอีกนะหนูขอบอก
งูสิง เหรอ
เออ
เมนูของป่า เมนูพิสดารโอ้โหดูน้ำเดือด โอ้โหขวัญเขา
พี่ปีแซบนะ
พร้อมนก พร้อมนก กินอะไรนก
กินต้มอึ่ง
ต้มอึ่งไหนดูดิ ดูรีวิวกินดูดิ
เนี่ย
ให้ดูถ่ายดูดิถ่ายดูดิ
นี่คือเสร็จแล้วจากเมื่อตะกี้ไม่ใช่สภาพแบบนี้
อ่าเมื่อกี้ที่ต้ม
อันนี้เหล้าขาวหมดแล้ว เอ้ยเหล้าเหล้าโท
แฮ่ จริงเหรอ
หมดแล้วมีนะในตู้เย็นอะ
โอ้เหลือที่กาแป้งอยู่ ข้าวในดูไข่
นี่ไง
ไหนที่ว่าไข่เยอะๆ
นี่ไงท้องมันเนี่ย พี่ปีนี่ไง
ไหนรีวิวสักตัวอู
ดำปีเลย เนี่ยหิว
ว้าว
น่ากินมาก ไข่เต็มท้อง อันนี้ปลาไม่กิน ปลาไม่กินค่ะ กินไข่ อร่อยนะ
อร่อยไหม
อื้อตรงนี้ขมอ่ะ
แล้วบางอ่อนนะ
กลับแล้ว
โอ้ยไม่ทันบางอ่อนกิน
พี่ปีนี่ขี้มัน
นี่ดูดิ กินหมดไหมทั้งตัว
เนี่ยไง
เครื่องใน
นี่ไง เอาออกก่อนมันไม่ใช่ไข่มันไม่ไม่รู้อะไร
แล้วตับตับ เขาบอกตับอร่อย ตับกับไข่
หนูทิ้งแล้ว
นะ
หนูนี่ไง
โอ้โห
อืมมันขมมาพี่ปี ตรงนี้มันไม่ขม
นี่ขม
แต่ตรงตับมันขมนะ
ขมนิดนึง
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาอะ
เครื่องใน
หน้ามันอยู่ไหนก็ไม่รู้ หน้ามันสั้นเหลือเกิน หน้ามันเลยหายเลยอะ
น่าของแท้ก็บอกต้องมีไข่เงี้ยโอ้โหผลใหม่ๆ
เนื้อเหล้าโท
ผลใหม่ๆ
กินไหม
จะมีอึ่งเป็นไข่
กินไหมเหล้าโทอ่ะโอ้โหไข่หลุดพี่ปีกินไข่ดิ
ไม่
กินดิเนี่ยพี่ว่าพี่กินพี่ปีกินไข่
ไม่ ให้นกกินโอ้ดูดิ
อือหือน่าอร่อยมากพี่ปี ไข่มันอะ
อะกินให้ดูดิไข่
ตรงนี้เลยนะ อืมอร่อยอ่ะ
อะไร
ใช่เดี๋ยวซดน้ำก่อน
กับน้ำต้มอึกต้มอึ่งใบมะขามพอไหมเนี่ย
พอ
ทั้งใบมะขามทั้ง
ซีดเลยพอแล้ว
มะขามเปียกมะขามเปียก
พี่แกะ
ต้มอึ่ง
มานี่ ไม่ไหวแล้ว
มาไหมต้มอึ่ง
พี่พี่กินหมดยังปลา เดี๋ยวขอกินปลาก่อนนะ เมาตัวนะเมาเหล้าโฮ
กินปลา
กินไปคนเดียว
เราโทรจากไหน
เอามาจาก บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
วันนี้กินแต่ของเขมรเลย
อืม ระวังด้วยของเขมร
ได้แล้วถูกของเขมรแน่เลยเมา
อืม
กินไหมล่ะ
ระวังของเขมรสักนิดหนึ่งดิ
บอกว่ามีนาอยู่ในตู้เย็นนี่พี่ปีมันมีข้าวอ่ะ
เขาเรียกอะไรน้ำข้าวดีกว่าเนาะเออเรียกเรียกให้ถูกน้ำข้าว
พี่ปียังใส่หนูไปทำแรง
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
อย่าเพิ่งพอดียังไม่ถึงครึ่งแก้วเลย
พอ กินยังไงหมด
มันเหลือหนูก็จะลอยกินอยู่คนเดียวดิ
ใคร เออ ใคร
มีอะไรที่จะบอก
ใครพากินน้ำข้าว
ว่า
มีอะไรที่จะบอก
กินน้ำข้าวไหม
นี่ไง
กับต้มอึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอาท้องจะเสีย
เนี่ย
ต้มบึง
โอ้
อิ่ม
ต้มบึง
ยไม่เอาแล้วเอิงกินอยู่เมืองเล่าวจะกินเอิงก็เอิงมาพี่ยังเจอเอิงอยู่
แล้ว
อืม ผลใหม่ๆ อึง
พี่
ถ้าฟัง
ไม่กล้ากิน
ฟังเราวก็จะ ใช่ไหม
เมื่อคืนนี่
ต้มมันไป ต้มมันไปเปื่อยตัว
เมื่อคืนหนูก็เอาไปไว้ก็เหลือไว้ไงเอาไปให้กินอ่ะ
โอ้ตาไว้เจ๊งกิริกระดาอยู่
ขาดชีปังงาน
มันน่ารักออก
อืม
เห็นสี่กิริกระดายังกินอยู่เลยซับนกซับดีๆพัดเพชรเสร็จผักกะเพราสี่เลยแซ่บ
บ่
พูดไปก็ทำให้กินบ้างดิ
เอาอร่อยนะ
มาในสันมีนะเว้ย ยังเหลืออยู่โลร้อยห้าสิบ
ไม่เอาไม่เอา
พี่พี
ผัดเพชรอร่อย
พี่พีเมาไม่เมาดู
เข้าอ่ะ
คุณแม่กูปิดไม่ได้
เอาน้ำข้าวไม่กล้ากินเยอะนะเนี่ยกลัวเมา
โอ้กินไปเถอะมันไม่ปรุงไม่เมาหรอก
อืม